My words fell short in the middle of the spotlight My arms unfold and nobody's gonna get my eyes off you Promise me you'll lead me away From the past and the broken I can't explain All the things that I was thinking My eyes on you Promise me you'll lead me away าของวัยรุ่นเป็นช่วงเวลาที่ต้องมันศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอเราควรรู้จักบริหารเวลาใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ไม่ใช่เอาเวลาไปทําสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อตนเองเพราะเวลาที่เราสูญเสียไปนั้นเราอาจทํำคุณประโยชน์ให้กับตนเองหรือสังคมได้มากมาย ชีวิตของวัยรุ่นสมัยนี้ส่วนใหญ่เคยชินกับความสะดวกสบายมากจนเกินไปจนลืมนึกถึงความพอดีเช่นการใช้ยานพาหานะหากเราไปในสถานที่ใกล้ๆก็ใช้จักรยานในการเดินทางเพราะเป็นการช่วยลดมลพิษและประหยัดน้ำมันนอกจากนี้ยังเป็นการออกกำลังกายไปในตัวอีกด้วย Short in the middle of the spotlight, my arms unfold, and nobody's gonna get my eyes off you. Promise me you'll lead me away from the past and the broken. I can't explain all the things that I was thinking my eyes on. บทบาทในชีวิตของเราทุกคนสังคมสมัยนี้แปรผันตามกระแสนิยมโดยไม่คํำนึงถึงฐานะของตนเองไม่มีความพอประมาณ oh, สะดวกสบายเป็นส่วนใหญ่จนเราเคยตัวดังเช่นการซักผ้าน้อยชิ้นเราก็ควรซักมือไม่ควรเสียเงินซักเครื่องเพราะเป็นการประหยัดน้ำประหยัดไฟช่วยชาติประหยัดพลังงาน I've I times I've broke one, why another one one Too fool played the many Why และในการดำเนินชีวิตเราควรมีเหตุผลในการใช้จ่ายในแต่ละครั้งว่าในการใช้จ่ายนั้นนั้นเราจ่ายเพราะความจำเป็นหรือความอยากได้หากเราใช้จ่ายเพราะความอยากได้หรือตามเพื่อนแบบนี้ จัดเป็นการใช้จ่ายที่ไม่มีเหตุ Every word you say ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันช่วงเวลาของวัยรุ่นเป็นช่วงหัวเนียวหัวต่อเป็นวัยที่แสวงหาความสุขเพียงชั่วครั้งชั่วคราวเสี่ยงต่อการไปรยุ่งเกี่ยวกับอบายามุกต่างๆในอย,อย่างเช่นการเที่ยวตเตร่การกินเหล้าจนลืมนึกถึงหลักความถูกต้องหลักสีิธรรม ควรหันหน้าเข้าเพึ่งพระพุทธศา,าสนาเข้าปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเจริญภาวนาเพื่อเป็นแหล่งผ่อนคลายจิตใจช่วยให้สงบจิตสงบใจก่อให้เกิดสติปัญญาอีกทั้งยังช่วยทำนุบำรุงพระศาสนาจากกลุ่มของวัยรุ่นยุคใหม่ในยุคของกระแสนิยมอีกด้วย close to midnight come back soon i promise you i'll lead you away from the past and the broken eyes. การใช้จ่ายอย่างประหยัดนั้นจะเป็นหลักประกันความสมบูรณ์พูนสุขของผู้ประหยัดเองและครอบครัวช่วยป้องกันความขาดแคลนในวันข้างหน้า การประหยัดดังกล่าวนี้จะมีผลดีไม่เฉพาะแกะ่ผู้ที่ประหยัดเท่านั้นยังเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติด้วยพระบระมราชโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่3 1ธันวาคมพุทธศักราช2502